สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Story of Love นะคะ ซีรีส์ที่หลายๆคนน่าจะติดตามกันเป็นซีรีส์ประจำวันพระนะคะ ทุกวันพระถ้าเปิ้ลไม่ได้ติดอะไรเปิ้ลก็จะมาทำอย่างแน่นอน ใครชอบซีรีส์นี้ก็มาพูดคุยทักทายกันได้ จะได้ยังทำต่อไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็มาถึง EP ที่ 20 กว่าๆแล้วเนอะหวังว่าจะชอบกัน ใครยังไม่เคยดูนะคะ ซีรีส์นี้ไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ มันเป็น collective หรือว่า random เป็นพลังงานความรักของคน2คนเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ในช่องของเปิ้ล เป็นพลังงานของใครก็ได้ อาจจะเป็นส่วนมากส่วนน้อยได้หมดเลยนะ แล้วแต่ไพ่จะเล่า ซึ่งเปิ้ลก็จะเปลี่ยนสำรับไพ่ไปเรื่อยๆว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องความรักของใคร ก็จะเป็นพลังงานฝั่งของเรา แล้วก็พลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะว่ามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกความรักของใคร บางทีอาจจะตรงกับคุณ หรือไม่ตรงเลยก็ได้เหมือนกัน ลองเปิดใจฟังนะคะ บางทีมันอาจจะตรง 100% เลยก็ได้ ตรงบางส่วนไม่ตรงเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะตรงในเรื่องของอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ก็ได้เช่นกันนะ เปิดใจลองฟังค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับคุณ คุณฟังเป็น entertainment ก็ได้ เหมือนคนเราความรักมันก็มีหลากหลายรูปแบบเนอะ ฟังแล้วเผื่อได้ข้อคิด หรือว่าฟังเป็นเรื่องราวเหมือนแบบเรื่องเล่าเรื่องความรักของใครบางคน ฟังสนุกสนุกแบบนี้ก็ได้เช่นกัน วันนี้สำหรับไพ่ที่เปิ้ลจะใช้ค่ะ นี่เลย Ostara Tarot นะ เป็นสำรับหนึ่งที่เปิ้ลชอบมาก แล้วก็ได้มานาน แล้วก็เก็บมานานแล้วนะ วันนี้ก็เลยได้เลิกเอาออกมาใช้ดูก็แล้วกันดูซิว่าน้องเขาอยากจะเล่าเรื่องความรักของใครอะไรยังไงบ้าง ต้องบอกว่าพลังงานวันนี้นะ ค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยนะ เตรียมตัวเตรียมใจในการฟังให้ดี เพราะอะไรไหม เปิดไพ่ขึ้นมา6ใบนะ ดาบล่อไป5ใบ คือแบบเฮ้ย คืออะไรอะ แล้วใต้สำรับค่ะ ยังเป็น4ดาบอีก แปลว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับอีกคนนึงนะ มันคือความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบ แปลว่าตอนเนี้ย ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูค่ะ แปลว่าพลังงานความรักของคนที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องวันนี้ คือเรื่องของคนที่มันยังไม่ได้จบความสัมพันธ์นะ แต่มันแค่ไม่ได้คุยกันหรือห่างๆกัน มันเป็นช่วงเวลาของการพักเบรก นิ่งๆเงียบๆ อาจจะมีปัญหาหรืออยู่ๆก็เฟดเอาท์กันไป หายกันไป อะไรไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของการที่นิ่งเงียบ แต่มันไม่ได้ขาดนะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของคนประมาณนี้ เรามาดูกันเลยเนอะว่าพลังงานฝั่งของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มี9ดาบ 3ดาบและ2ดาบ ก็ต้องบอกว่ามีความคิดเยอะคิดมากค่ะ แล้วก็มีความผิดหวังเสียใจ แล้วก็สับสน เนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึกที่คุณเจอเลยนะ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีความคิดเยอะคิดมาก อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดถึง แต่พอคิดถึงไปแล้วไง มันก็เราก็รู้อยู่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ คือถ้าเราทักไปมันก็เท่านั้น หรือยังไง คือมันเหมือนคุณมีความรู้สึกในใจลึกๆอะค่ะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันยังยากลำบากณเวลานี้ แต่คุณไม่ได้หมดหวังนะ มันมี2ดาบ คือเป็นไพ่ของความลังเลสับสน หมายความว่าจะทักดีไม่ทักดี จะแบบ move on ไม่ move on ดี มันมีความลังเลอยู่ แล้วก็อาจจะไปส่องเขาก็ได้ คุณ2คน ถ้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการพักเบรกแบบนี้นะ แต่คุณก็ยังสามารถส่องกันได้ ติดต่อกันได้ ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ ไม่พูดคุยกันเลยนะเนี่ยแล้วอันนี้ก็ยังเป็น5ดาบอีกอะแปลว่าบางทีอะมันติดต่อกันได้ก็จริงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไม่ฉันจะไม่เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ละฉันจะไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้เพิ่มละถ้าเกิดเธออยากคุยเธอทักมาละกันฉันจะไม่ทักเธอไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งถามว่าคิดถึงไหมรักไหมมันมีความคิดถึงแน่นอนเพราะคุณนอนไม่หลับค่ะคุณยังคิดถึงเขาพอคิดถึงทำไงได้ก็พยายามบางคนก็เหมือนแบบฉันจะพยายามไม่ไปส่องแต่พอทำใจไม่ได้ก็ไปส่องอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันพอไปเห็นมันก็ move on ไม่ได้เปิ้ลไม่ได้เห็นพลังงานของการที่ move on แล้วนะต้องบอกงี้มันเหมือนเป็นความคิดถึงแล้วก็กังวลมากกว่าว่าทำอะไรไม่ได้มีความเสียใจอยู่ในนั้นว่าทำไมความสัมพันธ์ของเรามันถึงได้หยุดนิ่งหรือใดๆก็ตาม แล้วมันเป็นความโกรธด้วยเปิ้ลเห็นพลังงานเปิ้ลรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นความคิดถึงความนอยความเศร้าความลังเลแล้วก็มีความโกรธนิดๆเพราะว่าอีโก้ไงเหมือนแบบเราอาจจะเคยพยายามเยอะแล้วพอความสัมพันธ์นี้มันไม่สมปรารถนาหรือไม่เป็นตามที่เราโอเคอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็เหมือนแบบมีความน้อยใจมีความเหมือนแบบได้ถ้าเกิดเธอไม่ทักมาฉันไม่ทักไปอะไรประมาณนี้มันมีความอีโก้อยู่ในนั้นด้วยเพราะเป็นไพ่ดาบเนาะแต่การสื่อสารค่อนข้างจะหยุดนิ่งแล้วขาดหายอะแต่คุณสองคนยังเจอกันได้ยังเขาเรียกยังไม่ได้ขาดแบบ 100% คือยังไม่ได้เลิกอะใช้คำนี้นะยังแบบส่องกันได้ยังเห็นยังสามารถพูดคุยผ่านทางออนไลน์โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานาได้นะเพราะฉะนั้นพลังงานมันเป็นประมาณนี้สำหรับคุณถ้าใช่คุณก็ดูต่อได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่คุณจะฟังเป็น entertainment ก็ได้เช่นกันมาดูพลังงานฝั่งของอีกคนนึงดีกว่าที่เป็นคู่กรณีของคุณหรือว่าถ้าเกิดโสดสนิทเลยนะอาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณอาจจะรอคอยเขาอยู่อะไรแบบนี้เนอะว่าเมื่อไหร่จะมาความรักเมื่อไหร่จะมาดูซิพลังงานของอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาเป็นยังไงอยู่เด็กถือถ้วยค่ะแล้วก็8ดาบแล้วก็7ดาบเป็นพลังงานของการอยากจะพูดคุยแล้วก็คิดถึงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าคุณสองคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าเราโสดสนิทแล้วเราไม่ได้รู้จักคนคนนี้เลยแล้วรอคอยนะเพราะว่ามันเป็น4ดาบใช่ไหมแปลว่าความสัมพันธ์เนี่ยเคยพูดคุยกันมาก่อนแล้วหยุดนิ่งกันไปไม่ว่าจะเป็นคนคุยเป็นแฟนหรือว่าอะไรใดๆก็ตามนะแต่ว่ามันจะต้องมีการเคยรู้จักพูดคุยกันมาแล้วแล้วมันก็หยุดนิ่งกันไปอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าดูแล้วเด็กถือถ้วยอะคืออยากคุยอยากง้อถ้าเกิดเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคืออยากจะขอโทษอยากจะมาง้อแต่ติดขัดอะไรบางอย่างอาจจะด้วยอีโก้ด้วยอะไรก็ได้ค่ะ8ดาบมันเป็นไพ่ของพลังงานที่ ยังไม่สะดวกอะนึกออกปะคือเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วมีความคิดถึงนะคุณอะไปส่องเขาทางโซเชียลมีเดียเขาก็มาส่องเหมือนกันเนี่ยเห็นปะเป็นไพ่ของการแอบมองมีความเหมือนแบบถ้าคิดถึงก็มาดูว่าชีวิตเราเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณสองคนอะติดต่อกันได้แน่นอนทางโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาติดต่อมาเราอาจจะต้อง active ในโซเชียลมีเดียนิดนึงเนอะแบบว่าสวยหล่ออะไรว่าไปนะเพราะเขาอยากติดต่อมาอยากคุยอยากขอโทษถ้าเกิดทำผิดคืออยากขอโทษแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ผิดอะไรไปแต่ว่าอยู่ๆเงียบหายกันไปพอคิดถึงอะก็รู้สึกว่าเขาอยากคุยนะแต่มันติดขัดอะไรไม่รู้ที่ทำให้เขาไม่สามารถติดต่อคุณมาได้ในเวลานี้แต่มีความคิดถึงแน่นอนอ่ะเปิ้ลขอดู8ดาบหน่อยค่ะว่า8ดาบคืออะไรทำไมเขาถึงอึดอัดแล้วทำไมเขาถึงไม่ทักมา8ดาบคืออะไรคะขอขยายหน่อยค่ะอยากรู้ The Fool ไหนใต้สำรับคืออะไรเนี่ยขอดูหน่อย อุ๊ยไพ่หล่นขออภัยค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคน พลังงานแบบว่าสั่นสะเทือนมาก <laughs> เหมือนกับว่าเขามีอะไรที่ต้องแบบ ต้องไปจัดการนะเปิ้ลว่านะมันเหมือนกับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่คือถ้าเขากลับมาคุยกับคุณอะมันเหมือนกับว่าเขาต้องพร้อมในการที่จะสานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่แต่เหมือนเขาไปแบบ มันยังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นอะมันเหมือนกับเขายังแบบสมมุติถ้าเกิดเขาผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาขออภัยนะคะกล้องแบบไหลเนี่ยต้องหาเวลาซื้อแบบ เก็บสะสมเงินแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่แล้วนะคะใครอยากสนับสนุนก็ช่วยดูโฆษณากันแล้วกันเนอะเปิ้ลจะได้มีเงินไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะอ่ะก็คือเขาอะน่าจะยังอึดอัดอยู่เพราะว่ายังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ The Fool มันเป็นการเริ่มต้นเขาไม่พร้อมกับการที่จะไปเจออะไรที่แบบไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนึกออกปะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ระมัดระวังและอยากจะแบบเขาเรียกนะวางแผนทุกอย่างให้มันเรียบร้อยได้อะไรเงี้ยถ้าตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเขามันเป็นได้อย่างนี้นะคือเขาอาจจะไปเผชิญกับอะไรที่เขาไม่เคยคุ้นเคยมาก่อนเรียนรู้อยู่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้เวลากับมันและไม่สามารถมาติดต่อคุณได้หรืออีกนัยหนึ่งนะคือเขาอาจจะยังไม่ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่หรอกแต่เขาอาจจะคิดว่าการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะมันยังมีอะไรที่แบบลุ่มๆดอนๆยังมีความเป็นไปได้ยากหรือว่าเขายังไม่กล้าพอที่จะเหมือนแบบกระโดดลงมาในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะพัฒนาได้จริงไหมเขาไม่อยากเจ็บอีกแล้วแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เรามาดูต่อค่ะว่าแล้วไงต่อสถานการณ์ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อตอนนี้คือคุณก็แบบนอยแล้วก็เศร้าแล้วก็รอแต่ถามว่าคุณทักไหมเปิ้ลก็จะบอกว่าคุณก็อีโก้มากพออย่างที่บอกว่าคุณจะไม่ไปทักเขาก่อนเนาะ แล้วความสัมพันธ์นี้สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อนะให้ไพ่เล่าเรื่องค่ะจะเป็นยังไงต่อ ไพ่ก็พยายามบอกนะว่าตอนนี้มันอาจจะต้องนิ่งๆใครที่รู้สึกว่ารอคอยใครบางคนแล้วสถานการณ์มันตรงอ่ะเปิ้ลก็แนะนำว่าคุณเอาเวลาไปโฟกัสอย่างอื่นเลยค่ะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์เพื่อตัวเองพัฒนาตัวเองทำงานหาเงินก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินอะไรว่าไปทำสวยทำหล่ออะไรอย่างนี้เนอะไปให้กับตัวเองเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ช่วงเวลาเนอะมันอาจจะต้องนิ่งๆกันไปอีกพักใหญ่พอสมควรนะจากไพ่ที่เปิ้ลเห็นพลังงานนะอ่ะต่อมายังไงอีกคะ ควีนถือดาบเนี่ยยังคงเป็นดาบอยู่เลยดูสิเห็นไหมคุณจะเริ่มตัดละ The Sun ว้าว อันนี้คืออะไร8ไม้โอเค คุณจะเริ่มโอเคกับชีวิตคุณค่ะในระยะเวลาหนึ่งเหมือนกับที่เปิ้ลพูดไปเมื่อกี้นะเพราะเปิ้ลแนะนำไปแล้วคุณเอาไปทำนะคือโอเคฉันก็ในเมื่อความสัมพันธ์มันต้องนิ่งๆไประยะเวลาหนึ่งซึ่งแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยมันเวลาไม่เท่ากันอยู่แล้วเนอะเปิ้ลจะไม่ระบุไทม์ไลน์ให้เพราะฉะนั้นไปดูกันเองมันก็เหมือนกับว่าพลังงานนิ่งสิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณเป็นควีนถือดาบค่ะคุณก็เหมือนแบบโอเคฉันตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปกับตัวเอง 8ไม้เป็นไพ่ของการขยับขยายในเรื่องการงานสถานภาพชีวิตอะไรก็ได้แล้วมี The Sun ค่ะคุณจะมีเสน่ห์มากๆๆๆๆใช้คำนี้เลยนะคุณเหมือนจะ rebirth ตัวเองอะใต้สำรับเป็นไพ่ Death คือคุณ2คนอะ มันจำเป็นจะต้องมีช่วงเวลาในการพักเบรกเปิ้ลไม่คิดว่าจบกันไป 100% แปลว่ามันเหมือนการพักเบรกเนี่ยเป็นช่วง separation ให้คุณ2คนต่างไปพัฒนาตัวเองหรือไปทำตัวเองให้อยู่ในจุดที่คู่ควรกันเหมาะสมกันตอนที่คุณเจอตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันไม่พอดีใช้คำนี้นะเหมือนจักรวาลอาจจะให้คุณมาเจอกันก่อน เพื่อให้รู้ว่าคนคนนี้แหละคือคนที่คุณจะต้องดิวด้วยแต่คุณจำเป็นจะต้องแยกย้ายกันไปเพื่อไปทำภารกิจของตัวเองก่อนให้ตัวเองมีความพร้อมใดๆในการที่จะสานสัมพันธ์จริงๆก่อนค่อยกลับมาไม่งั้นไพ่เดทมันไม่ขึ้นมาที่ใต้สำรับนะคะแปลว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวคุณเองวิธีคิดความเป็นผู้ใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรของคุณไปแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยคือเปลี่ยนวิถีไปเลยอะไรเงี้ยมันถึงจะดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าคุณจะทำได้เห็นปะแต่ถ้าเกิดคุณยังทำไม่ได้มันจะไม่มีการวนกลับมานะเพราะรู้สึกว่าคุณจะต้องไปทำตัวเองให้ดีมีค่าพัฒนาตัวเองการงานก้าวหน้าอะไรต่างๆนานาก่อนแล้วรักตัวเองมากๆค่ะ The Sun เป็นไพ่ของการที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงพัฒนาตัวเองดูดีสวยหล่ออะไรอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ นั่นแหละเมื่อนั้นเปิ้ลคิดว่าพลังงานมันจะดีคุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้เป็นเดทนี้ก่อนค่ะนะแล้วเขาจะยังไงต่อ ในระหว่างที่คุณพัฒนาตัวเองไป เขาเป็นยังไงบ้างเจ็ดไม้เขาก็พยายามในเรื่องตัวเองเหมือนกันเห็นปะต่างคนต่างพยายามค่ะ Emperor เขาก็ไปมุ่งมั่นในเรื่องการงานของเขาเช่นกัน Page of อันนี้เป็น Page อะไร Page of Wands โอเคอะเนี่ยเขาเป็นไพ่ไม้หมดเลยค่ะแล้วเป็นไพ่ Emperor ด้วยแปลว่าเขาก็ต้องมีการ rebirth ตัวเองเหมือนกันแปลว่าช่วงเวลาที่ separation หรือว่าคุณไม่ได้คุยกันนะมันไม่ได้ขาดกันเพราะว่าเวลาคุณคิดถึงกันคุณทำเหมือนกันเลยค่ะคุณก็ไปส่องเขาแล้วก็อาจจะมีอารมณ์ดราม่าบ้างหน่อยบ้างในช่วงเวลาแรกนะแต่พอหลังจากนั้นพอคุณเริ่มโอเคฉันก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองตามที่เปิ้ลบอกเนอะคุณก็เริ่มเหมือนพลังงานดีขึ้นอ่ะเปิ้ลก็คิดว่าคุณจะโอเครวมถึงเขาด้วยค่ะ เขาคิดถึงคุณเขาก็มาส่องคุณนะแต่พอในเมื่ออะไรอะไรมันยังทำอะไรไม่ได้แล้วเขายังติดขัดอย่างที่บอกว่ามันเป็นไปได้สูงค่ะว่าเขาอาจจะกระโดดเข้าไปทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เขาจะต้องใช้เวลาหมกมุ่นกับมันไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ย้ายที่อยู่ที่ทำงานเปลี่ยนแปลงตัวเองใดๆก็ตามทำให้เขาต้องไปหมกมุ่นและพยายามกับมันมากค่ะไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ของความพยายาม ต่อสู้ใดๆก็ตามเนอะเพราะว่ามันเป็นงานใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่เขาอาจจะต้องมี passion หรือใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะ จนกว่าเขาจะเป็น Emperor ค่ะจนกว่าเขาจะเหมือนมีความมั่นคงทางด้านการงานอะไรแบบเนี้ยซึ่งเปิ้ลมองว่าเป็นเรื่องการงานซะส่วนใหญ่นะ ในเมื่อคุณก็ต้องรอเขาใช่ไหมคุณก็เหมือนยังทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องไปดูแลตัวเองฝั่งคุณจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ดีส่วนเขาจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะที่เปิ้ลเห็นอะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกหน้ามือเป็นหลังมือทั้งคู่ก่อนมันถึงจะมีการกลับมาเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นอะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแล้วยังไงต่อพอคุณพัฒนาตัวเองจนถึงจุดที่มันโอเคแล้วรวมถึงเขาด้วยมันจะเป็นการ กลับมาใช่ไหมอ่ะอันนี้คือเปิ้ลคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวดูไพ่ค่ะว่ามันจะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเพราะว่าสัญชาตญาณเปิ้ลอ่ะบอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วยังไงคะพอต่างคนต่างไปพัฒนาตัวเองแล้วไงต่อสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป มา10เหรียญนี่ไงคุณจะมีความแบบมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคง Justice การงานคุณจะมั่นคงโดดเด่นมากเลยค่ะของคุณก็คือการงานด้วยนะ The World เฮ้ยทุกอย่างคือแบบปังปุมากปังปุมาก Magician ค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณจะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแล้วเปิ้ลคิดว่าในพลังงานของคุณนะพอคือต้องบอกงี้ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณยังแบบเศร้านู่นนี่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้คุณกลับมารักตัวเองเพราะว่าพลังงานคุณจะเปลี่ยนเลยนะ จากเดทเมื่อกี้กลายเป็น Magician เลยค่ะคือคุณเก่งขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเข้าอกเข้าใจโลกว่าความรักมันคือการรักแบบถูกต้องคือยังไงรักแท้คือยังไงการไม่ได้ครอบครองหรือเปล่าถ้าเวลามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมเราควรจะไปทำอะไรเพื่อตัวเองไหมรักตัวเองมากพอมีการงานการเงินที่มั่งคั่งมากเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมไพ่ Justice นอกจากการงานที่ก้าวหน้ามั่นคงแล้วนอกจากมีเงินมีงานแล้วเนี่ยคุณมีความเข้าอกเข้าใจด้วยค่ะว่าคุณจะไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมหรือไม่ถูกต้อง Justice ขึ้นมากับ The World อ่ะมันเป็นคนที่แบบเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตอะนึกออกไหมแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอจนเข้าใจทุกอย่างแล้วคุณก็จะมีความสุขด้วยตัวเองค่ะไพ่ The World เป็นไพ่ของการเต็มด้วยตัวเองนะคุณไม่ได้ต้องการ การมาเติมเต็มจากใครละ คุณแบบโอเคด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีพลังงานในการที่จะปลดปล่อยให้คนอื่นเพิ่มเติมนะเปิ้ลมองว่าเป็นอย่างนั้นหรือคือมันดีมากใช้คำนี้แล้วเขาล่ะ Queen ถือเหรียญโอเคอ่ะแล้วไงต่อ5ถ้วยHierophant โอเค ก็รู้สึกว่าพอเขาโอเคในหน้าที่การงานหรือการเงินอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วนะเขาคิดถึงคุณค่ะ Queen ถือเหรียญคือคนที่รักตัวเองคนที่ดูดีเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณถึงจุดที่คุณดูดีรักตัวเองจนคุณประสบความสำเร็จถึงจุดสูงสุดของตัวเราเองอะเนาะ best version ของตัวเองอะเขาจะรู้สึกเลยค่ะว่าแบบ เขาแบบเสียดายเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกลับมาคิดถึงคุณไอ้ไพ่5ถ้วยเนี่ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาแบบ จะไม่ได้อยากกลับมาหรืออะไรนะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาคิดถึงมันเป็นพลังงานของความคิดถึงแต่ปนเศร้าว่าทำไมเขาถึงแบบห่างหายจากคุณไปแล้วคือคุณกลายเป็นว่าคุณดูดีอะในแบบเหมือนเสียดายเสียใจอะไรประมาณเนี้ยว่าสูญเสียคนที่มีค่าไปเขาอยากนะ Hierophant เป็นไพ่ของความมั่นคงนะเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์แบบจริงจังกับคุณเมื่อเขาพร้อมนะขอดู5ถ้วยหน่อยค่ะว่า5ถ้วยคืออะไรคะ5ถ้วยเขาเสียใจเรื่องอะไรเนี่ยขอดูหน่อยค่ะคนคนนี้เสียใจเรื่องอะไร5ถ้วย 3เหรียญเนี่ยอยากคุยเนี่ยไพ่3เหรียญคืออยากคุยอะเขาจะหาทางกลับมาคุยกับคุณนะเพราะ Magician ยังอยู่เหมือนเดิมคืออย่างที่บอกพอเขาพัฒนาตัวเองเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเขา rebirth ตัวเองในเรื่องการงานจนโอเคละพอการงานที่เขามีการปรับเปลี่ยนหรือใดๆที่เขาทำอะมั่นคงเขาคิดถึงคนคนหนึ่งค่ะที่ มีความพร้อมมากๆแบบเสียดายเขาอยากคุยอยากกลับมาสานสัมพันธ์และอยากจะจริงจังชัดเจนลงเอยด้วยเพราะฉะนั้นเขาวางแผนที่จะกลับมาแน่นอนเป็นเหมือนที่เปิ้ลบอกเขาจะมีการเหมือนอยากวางแผนกลับมาเขาดู Hierophant เนี่ยค่ะขยายหน่อยเนอะ Hierophant คืออะไรคะมา Hierophant ในที่นี้คืออยากกลับมาสานสัมพันธ์จริงจังแล้วหรือเปล่า Hierophant คืออะไรคะมาขอดูหน่อย6ถ้วย6เหรียญขออภัยอยากจะกลับมาขอโอกาสจริงๆด้วยอ่ะเนี่ยคือพอมันห่างหายกันไปอ่ะป้ารู้สึกว่าเขาแบบ คือในใจลึกๆนะถ้าเกิดเขายังไม่ได้พร้อมจะมาคุยกับคุณนะเขาก็เหมือนแบบดีใจกับคุณที่คุณได้ดีอะไรแบบเนี้ยคือเขาไม่อยู่คุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีสามารถพัฒนาตัวเองได้คือเป็นคนที่แบบเป็น best version จริงๆแล้วพอเขาพร้อมอ่ะเปิ้ลก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากคุยเขาอยากจะกลับมาแล้วเขาก็เนี่ยเห็นไหม2เหรียญเป็นไพ่ของความคิดถึงค่ะอยากวนเวียนกลับมาขอโอกาสอะไรแบบนี้นะซึ่งมันจะเป็นพลังงานที่ดีมากแล้วยังไงต่อคะเขาจะทักทายกลับมาไหม สถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันต่อซิจะเป็นยังไงต่อไป แต่อย่างที่บอกนะระยะเวลาแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์ตอนแรกที่มัน separation กันอยู่สิ่งที่คุณควรจะทำที่ดีที่สุดคือพัฒนาตัวเองนะคะอ่ะบอกไว้ และยังไงต่อ7เหรียญโอเค คุณก็คิดถึงเขาแหละพอคุณโอเคแล้วคุณก็คิดถึงเขา Chariot Devil โอเคใต้สำรับเป็นอะไร10ไม้โอเค เอาจริงพอการงานทุกอย่างคุณโอเคอ่ะคุณมีวาร์ปคิดถึงเขาไหมมีนะ7เหรียญเป็นไพ่ของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆว่านับจากวันนั้นอะที่เราเหมือนแบบไม่ได้คุยกันมาตั้งนานจนตอนนี้ฉันเป็นยังไงบ้างคือเหมือนคุณมานั่งคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนอะว่ามันเป็นยังไงอะไรบ้างแล้วพอเขาติดต่อมาก็จะบอกว่ามันก็ยิ่งทำให้คุณเหมือนแบบ ให้คุณรู้เลยอะว่าตอนที่เขาไม่มีเขาอะคุณเหมือนจะรู้สึกโอเคเนอะมันเหมือนห่างหายกันไประยะหนึ่งแต่พอมันมีการติดต่อมาของเขาปุ๊บอะคุณรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้ เลิกรักเขาคุณไม่ได้ไม่คิดถึงเขานึกออกปะคุณยังมีเขาอยู่ในใจอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คิดถึงแต่ถามว่าคุณไม่ได้ action อะไรไปไงเพราะว่าคุณไปพัฒนาตัวเองนู่นนี่นั่นวุ่นวายกับตัวเองอยู่แต่ถามว่าจริงๆแล้วลึกๆอะ Devil มันขึ้นมาค่ะแปลว่ายังไงคุณก็มีความพันธนาการกับเขาเนี่ยมันยังมีความผูกพันยังมีความแบบรู้สึก มันตัดไม่ขาดเนอะ Chariot แปลว่าเขาจะติดต่อมาใช่ไหมคะ Chariot คือการติดต่อมาของเขาใช่ไหมคะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ Magician ใช่เขาจะติดต่อมา Devil ค่ะมันคือการพันธนาการของคุณสองคนใช่ไหม Devil คืออะไรเอ่ยขยายหน่อยมา เปิ้ลอยากอ่านให้ละเอียดอะเนาะก็เลยอยากจะขยายไพ่ให้แบบเคลียร์ว่าที่เปิ้ลเข้าใจมันถูกต้องไหม Devil คืออะไรคะ คุณมีความผูกพันกันใช่ไหมหรือว่ายังไงไหนดูหน่อย ว้าว คิงถือเหรียญ เมื่อกี้คุณจำได้ไหมเนี่ยเห็นปะเขามองคุณเป็นควีนถือเหรียญเขามอง คุณเป็นควีนถือเหรียญและคุณก็มองเขาเป็นคิงถือเหรียญ เห็นปะว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน คุณแบบตัดกันไม่ขาดอะคุณมีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกอะพอตอนที่คุณไม่มีเขาคุณอยู่ได้ไหมโอเคมันอยู่ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบชุ่มชื่น 100% คุณ happy ได้คุณเติมเต็มตัวเองได้แต่พอเมื่อเขากลับมาคุยกับคุณปุ๊บคุณรู้เลยค่ะว่า คนนี้คือคนที่คุณรออยู่ประมาณนี้นะแล้วยังไงต่ออะไหนดูซิแล้วยังไงต่อแล้วฝั่งเขาล่ะเขามาคุยกับคุณแล้วเขาจะทำอะไรต่อไป ดูฝั่งเขานะเขาจะทำอะไรต่อไป เก้าไม้ อัศวินถือ อันนี้อัศวินถือถ้วยนะอัศวินถือถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญเขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆด้วยเขาจะพยายามค่ะไม่ว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหนเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เพราะว่าช่วงเวลาที่คุณเบรกกันไปมันคิดว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะกลับมาเนอะเนี่ยเขาวางแผนในการกลับมาพอเขากลับมาเขาพยายามค่ะเพราะมันรู้สึกว่าตอนที่เขากลับมาถามว่าคุณดีใจกระดีกระดาหรือว่าแบบคุยกับเขาเหมือนแบบดีใจมากที่เขากลับมาไม่มันคิดว่าคุณก็มีความเป็น The World อะมีความเป็นคนที่เติมเต็มในตัวเองคุณเป็นควีนถือเหรียญใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็จะนิ่งๆ คือดีใจนะหรือคุณก็รู้ตัวเองแหละว่าคุณรอเขาอยู่แต่ว่าคุณก็ไม่ได้กระโตกกระตากเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามในการที่จะกลับมาพูดคุยและเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กับคุณอย่างจริงจัง เขาต้องพยายามอย่างหนักเพราะว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้มันบอกเลยนะเพราะว่าคุณสองคนเป็นแบบควีนเหรียญกับคิงเหรียญอะคือมันเป็นคนเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเติมเต็มทั้งความมั่นคงมั่งคั่งอะไรแบบนี้ให้กับกันและกันมากมากมากนะ และจะเป็นยังไงต่อไปค่ะพอเขากลับมาพูดคุยอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณสถานการณ์จะเป็นยังไงเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนอะรอบนี้มาดูค่ะแล้วสถานการณ์ฝั่งของคุณจะเป็นยังไงต่อพอเขากลับมาทักทายพูดคุยกับคุณแล้วจะเป็นอย่างไรมาดูกัน เด็กถือ อันนี้เป็นเด็กถืออะไรนะเด็กถือเหรียญโอเค คุณจะให้โอกาสคุณจะให้โอกาสการสานสัมพันธ์กับเขา สี่ไม้เหรอว้าว นี่ไงคุณจะให้โอกาสในการสานสัมพันธ์กับเขาสี่ไม้คือไพ่ของการที่เป็น twinflame soulmate แล้วก็แบบเป็นครอบครัวไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ของการที่แบบเป็นครอบครัวกัน คุณจะให้โอกาสเขาในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นครอบครัวแต่คุณไม่รีบเพราะว่าคุณเป็นควีนเหรียญเพราะว่าการกลับมาของเขาแปลว่าคุณก็จะบอกตัวเองว่า พร้อมจริงๆใช่ไหม ถ้าพร้อมจริงๆฉันจะให้โอกาสนี่ไงเขาจะบุกมาเลยค่ะเป็นคิงถือไม้คือมีไฟ ลุกกลับมาหาคุณเลยคุณก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์กับเขาอย่างจริงจังมันไม่ได้เป็นอะไรที่ปูดปาดนะมันไม่ใช่แบบกลับมาปุ๊บปั๊บรับโชคแบบรวดเร็วไม่คือการกลับมาของเขาคุณกับเขาก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์อย่างมั่นคงมั่งคั่งเพราะฉะนั้นคุณมีแนวโน้มที่คุณจะให้โอกาสเขาพัฒนาไปจนถึงการเป็นครอบครัวแล้วเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาแบบนั้นด้วยแล้วฝั่งของเขาเป็นยังไงคะ เฮ้ย ไหนดูดิ อะไรเนี่ย นี่คืออะไร 1 2 3 4 5 9 9เหรียญ โอเค เขาจะไม่รีบนะ 1ไม้นี่ไง เขาจะไม่รีบ 4ดาบ โอเค เขาจะไม่รีบ เขาจะไม่รีบ ไม่รีบกระโตกกระตากเข้ามา เพราะเขารู้ว่าคุณคือคนที่คู่ควรค่ะ 9เหรียญคือหลังจากที่เขาพร้อม เปิ้ลไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เขามีคู่หรือไม่มีคู่หรือแบบไปคุยอะไรกับใคร เขาจะเคลียร์ตัวเองให้โสด พร้อมเพื่อมาสานสัมพันธ์กับคุณ 1ไม้คือความจริงจัง แต่เขาจะไม่รีบ 4ดาบหมายความว่าเขาจะไม่ได้เร่งรีบในความสัมพันธ์ จะค่อยเป็นค่อยไปนะ โอเค 4ดาบคืออะไรคะ ขอดูหน่อยค่ะ มันจะมีการพักเบรกอีกหรือเปล่า หรือเขาจะพักปัญหา 4ดาบคืออะไร ขอดูขยาย4ดาบหน่อยค่ะ 1ดาบ เขาจะชัดเจน เขาจะไม่พักเบรกความสัมพันธ์กับคุณอีกแล้ว หลังจากนี้ไปมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีการมามาไปไป จะไม่ได้นิ่งเหมือนตอนแรก ตอนแรกเราเปิดจำได้ปะ เรามีไพ่4ดาบ ซึ่งก็ต้องอย่างที่เปิ้ลบอกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนตอนนี้นิ่งๆกันไป คือไม่ได้ขาดแบบเลิกนะ แต่ว่ามันเหมือนคุยบ้างไม่คุยบ้างหายบ้างต่างคนต่างนิ่งไปทำอะไรเพื่อตัวเอง เพราะต่างคนมีภารกิจที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งไพ่ออกมาบอกค่ะว่าพอเขาเคลียร์ตัวเองทุกอย่างพร้อมเขาจะมาเริ่มต้นใหม่ 1ไม้คือการเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังนะกับคุณค่ะ โดยที่ เขาจะไม่หยุดกับคุณแล้ว เขาจะกลับมาชัดเจน 1ดาบคือมีความชัดเจนเห็นปะ เขาจะเคลียร์คาม่า เขาจะทิ้งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหา เขาจะแก้ไขให้หมดให้สิ้น เพื่อกลับมาเริ่มต้นกับคุณอย่างจริงจังนะคะ ทุกอย่างคือมันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากๆๆๆแล้ว เพราะฉะนั้นใครอย่างที่เปิ้ลบอกเลยตั้งแต่แรกนะ อยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ separation หรือต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างหยุดนิ่ง แล้วไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้หรือไม่ได้ ให้คุณกลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ ทำตัวเองให้ดี เปิ้ลคิดว่าซีรีส์นี้มันก็เหมือน continue มาจากรอบก่อนๆเนอะ แปลว่าพลังงานของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูอะ เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงนี้แหละ separation นู่นนี่นั่น แล้วมันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองรวมถึงเขาด้วยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสองคนศีลเสมอการไปจัดการปัญหาแต่ละคนมีกรรมของตัวเองนึกออกปะ ไปทำอะไรให้มันเหมาะสมถูกต้องนะ แล้วคุณไม่ต้องรอเก้อไม่ต้องนับวันรอคุณไปพัฒนาตัวเอง เวลามันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงเวลาเขาจะเป็นคนติดต่อมาเองจากไพ่ที่เห็นเห็นปะ คุณดูแลตัวเองให้คุณดูดี สุดท้ายอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเมื่อเขาพร้อม พอเมื่อเขาพร้อมปุ๊บเขาคิดถึงคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะเหมือนสานสัมพันธ์หรือมีความรักด้วย คนที่ pop up ขึ้นมาในหัวเขาก็คือคุณ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ โอเค วันนี้พลังงานไพ่ก็ประมาณนี้หวังว่าจะชอบถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพระหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ